กำลังเอาขึ้นเครื่องเสียงกำลังเอาขึ้นรถกำลังเอาขึ้นตู้อยู่พี่น้อง้องนี้อีคลิปนึงเอ่อนี่เอาขึ้นตู้หรือว่าเครื่องเสียงเสียงเบีดเสียงกลางมาในคลิปนึงที่แปลกๆจากคลิปเก่า หาลุนเนอมือนนี่สิเดินทางคุณและเมืองพีน,<ห>นอ่าหมู่บ้านพอรอนมือนนี่เดี๋ยวสิวตัดภาพเป็นขั้นตอนขั้นตอนแต่ละจุดแต่ละบ่ะในเส้นทางคนเื่องเสียงขึ้นรถ <c oughs> ตัดภาพมาที่บานซารีเหรือว่าเฮือนตอนนี้กา เอาขึ้นเครื่องเสียงกับเร็วเป็นทีเรียบร้อยมีแต่ทาออกเดินทางตอนนี้เวลาเวลาหนึ่งโมงอ่าเชลีกับเกียมอ่าถือมอเตอร์ไซค์คันนี้แล้วก็มีเปอูแล้วก็มีส่งอ่าแค่นยาวกันนาวพื้นหนึ่งอันนี้เกียมนอนกลางคืนนั่นแหละแล้วเชลีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเมื่อนี้พี่น้องเนาะอ่าทามูอ่าเดินทางมาแต่พุ่นแหละบานบ่วงก็คือจะคลองเครื่องเสียงนะคือพ่นนะพี่น้องนะ ชาลีกับอาซาไปเปิดครึ่งเชียงน้ำเพิ่นไดรไไดจากเพิ่นเอาจุดนั้นบางทีก็ใส่น้ำหมอกน้ำมันไปถ่ายคลิปต่างๆนั่นแหละเผลนก็ให้ประมาณแสนหรือสองแสนกีบนี่แหละที่ผนให้คืนหนึ่งได้เพราะว่าเปิดเครื่องเสียงนี้เปิดตอนเจ็ดโมงเริ่มตั้งแต่หกโมงมืออื่นเป็นมือเมื่อประมาณแปดโมงหรือสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงส่งนางหรือว่าตามพิธีของเข้าน่ะ เคยเห็นมาในคลิปนะ่ะแบบนั่นทรงนาง่งทรงเจ้าสาวไปที่บ้านของเจ้าเบ้าถึงจะเลิกงานแต่งพี่น้องเนาะเป็นอย่างไรก็ไปฮับช้มน้ำกันคอยสีเก็บภาพเป็นขั้นตอนแต่ละอย่างแต่ละจุดการเดินทางคอยกระถ่ายทําไปพร้อมในระวางเส้นทางในมื้อนี้อีคลิปหนึ่งที่คอยกลับมาในคลิปงานแต่งห่างหายไปจากคลิปงานแต่งนี่็หลายเดือนแล้วพี่น้องไปพาพี่พาน้องพาเอฟซีพา, 4, พาท่านผู้สมพลรักผู้ใ่ญ่ทุกๆกฐานไปสม้มอีกหนึ่งคลิป ที่แปลกจากคลิปลังหรือแปลกจากคลิปก่อนๆทีศลีเดินทางสายบุญการนี้กลับเป็นอีกหนึ่งคลิปวิธีชีวิตที่เกี่ยวกับงานดองรวงงานแต่งเอาไปน,นี้ตัดภาพไปขั้นตน้นพุ่นและมืออื่นเป็นมือเมือ่อเด้อพี่น้องเด้อยำอีกข้างหนึง่งหอดูบ้านพอนว่าเป็นในใดบรรยากาศกาับร,รุ่นน้ากันสําหรับอยู่พุ่นและไปตอนนี้สลีตัดภาพมาที่จุดนี้เมืองพีนมาหอดเมืองพีนแล้ว มาหอดเมืองพีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากจุดนี้มุ่งหน้าเขาสูหมู่บ้านนี่กัประมาณ2กิโลหรือ3นี่แหละอันนี้คือเมืองพีนพี่น้งองเนาะจุดนี้กับกำลังแปลงอันนี้นะสายสลิงมัดสายสลิงอยู่นี่นี่แหละเขื่องเสียงเดี๋ยวไปหอดหมบ้านเลาชิตัดภาพเป็นขั้นตอนแต่ละอย่างแต่ละจุดในเส้นทางพร้อมนี่แหละถิมงานบ้านอี้เอาเอาเอาบ้านี้ ่านรุ่นจะพุ่นแหละสิได้ท้ายทำลาย,ลายมุมลาย,ลาย,ลายขั้นตอนมือนีผีน้นองนะจะมุ่งหน้าไปทางพุ่นแหละโมบ้านข้างไหนพุ่นไปบา้านนี้ต้องขามขั้วเซจูนนี่คือขั้วสะพานจุดนี้อ้าวทุกเพื่อสิไปยหอนโมบ้านนี่งยัางายขั้นตอน สลีทายเป็นคลิปแรกนะที่ถ่ายในเส้นทางที่ว่าลายๆจุดไปนั่มเปิดศีหอดโมบ้านบ้านพรเท่ารูอีกจุดหนึ่งนะพี่น้องที่สลีไปปิดตูมันนี้นะไปจะตัดภาพเป็นขั้นตอนในเส้นทางกันเลยบัดนี้เขากําลังจะขามครัวจุดนี้ไปฟอสทุกอันนี้ครัวเกาแก่ครัวดังเดิมเลยน่าจะครัวตะกีตะกรนั่แหละฟอสทุก,น,กนะ สังเกตจากขั้วนี่มีแต่เล็กมีแต่นั่นเลยไปบ้านนี่ไปไปไปสิตัดภาพไปที่พุ่นแหละพี่น้องหมู่บ้านไปทางหน้าพุ่นแหละเจตัดภาพเป็นขั้นตอนขั้นตอนแต่ละอย่างจนหอดหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมือนี้ หมู่บ้านพรนพี่น้องหมู่บ้านที่จะเข้าไปเปิดเครื่องเสียงหรือว่าเปิดตู้ในมือนี้ไปบันนี้ตัดภาพเป็นขั้นตอนสลีมาตัดคลิปมาอีกจุดนี้ในเส้นทางขั้วอันนี้บูฮูวาชิขามไปได้หรือบอพี่น้องอันนี้นะเป็นขั้วไม้ดังเดิมและนี้เลยอ๋อบูฮูวาสิไปได้หรือบอเบิงบ่งเบงมันเป็นแฟนมดอันนี้นะเพื่อสีเขามาโหดหมู่บ้านนี่ก็โอ้ยบแม่นง่ายๆเลยพี่น้อง จากเส้นทางแวเขาหมบ้านนี่ก็ประมาณ2กิโลนี่แหละจากเมืองพีนนี่ก็ประมาณ2หองือซประมาณนี่แหละพี่น้องเพื่อสีเขามาหอดจุดหมายภายทางโมบานพูดแหละข้างหน้าพูดแหละสรีกระจอดรถดแล้วก็ทายทําอัปเดตในระวังเส้นทางการเดินทางเขาสู้โมบานที่จะไปเปิปดเครื่องเสียง พาไปที่พลแหลมู่บ้านฉรีอันุัญญาไทายเป็นขั้นตอนขั้นตอน้ะพี่น้องเด้อกลสิหอดหมู่บานแล้วทางน้านี่คือหมบานเส้นทางนี่กับหอดหมู่บานนี่ก็มีเส้นเดียวที่ว่าในหมบานเดียวนี่เลยบ่ได้มีหมบานอื่นทางในมีแต่หมบานนี่เลย มาหอดโมบานแล้วหอดพุ่นแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องเสียงมีลายลายย่างพี่น้องดึงสายไฟสลีชิทายทำใดบางส่วนบางตอนพี่น้่งนะซลีก็ต้องเฮ็ดเวียกที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วก็ต้องติดตั้งตู้ต่างๆพี่น้องนะอการรุนน้ำกันสลีจะอัปเดตจุดใดใดแน่ให้พี่ให้น้องให้เอฟซี FC, ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทำผู้สม้มทุกถุกทานใดสมแต่ละบ่อนแต่ละจุด เส้นทางนี่หมูมบ่บ้านนี่แหละหมู่บ้านบ้านพรเมืองเซโปนแข่งโซอันบ้านพรเมืองพีนพี่น้องบประนเมืองเซโปน้วพี่น้องสลีลืมแลวเคยเวาเมืองเซโปนบ้านพรเมืองพีนแข่งสวรรณเขตห่างจากตัวเมืองเมืองพีนเนียวประมาณสองหรือสามกิโลพี่น้องตามที่สลีดดาวเดาว้าในเส้นทางในแบบนี้นะไปไปไป,ไปตัดภาพไปที่เฮือนของเจ้เศา้าอืม บปทิ่นี่ขั้นตอนแบบได้ไปพี่น้งไปมาหอดโมบานแล้วเป็นละหมู่บ้านพรบ้านมีสองบ้านอันนี้อันนี้อันนี้คือบ้านใหญ่พี่นอ้องบ้านใหญ่บ้านน้อยอ่าข้อมกว้างของหมู่บ้าน,น,านหรือวัดลงังคาเฮือนนี่ก็หลายลางังคาเฮือนอยู่ ประมาณลอยๆกว่าแล้วพี่น้องเนาะตามที่สีใดเข้าใจมากน้อยนึงนี่แหละมาหอดหมูบ้านเดี๋ยวสิ่กายเลยไปที่หมูบ้านน้อยมาสุดนี่แหละหมูบ้านพรสนเผาบรูนะพี่น้อง ส่วนาบาปรูมีไฟฟ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่หมู่บ้านอันนี้นะแต่บางผู้ว่าสัญญาณอินเทอร์เรน็ตแหงหรือบ่อฉลีมาสุดก่อนเมื่อช่วงปีใกล้นะสัญญาณบ่คอยแห้งปันได้พี่น้องอาจจะโพดลงคลิปใดหรือบอ่อคลิปนี้ฉลีถ่ายเมื่อน,นี้นะ่ะสิท่านโพดบอ่อพี่นอ้องเนาะอมาทบหมู่บ้านนี่มีแต่ทุ่งไห่ทุ่งหน้านะ เขาเฮ็ดหน้าปี้ส่วนหลายนะเหนะ็นไหนะบานกวา้างบานใหญ่สี่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บานน้อยเี็นอ้องอมู่โบานน้อยก็คือโมบานที่อยู่จิตกับโมบานใหญ่ที่ผ่านไปทางลังลลนี่แหะนี่ปอตัวนี้ทางแคบทางแคบโอ้ เปเลดองไงเนี่ไปเลยพ่อเอาเอาเอโอ้ท่าไปเลยไปเลยบ้านนี้ระวังได้เลยระวังได้ตกได้สาหริถามอยู่ใส่ดองปลาเท่าต้องเชียบบ้านนี้บ่โอ้ผ่อนมือบานแล้วนี่ทงให้ทงแน่บรรยากาศดีพี่น้องคบกบมาน่ายแน่นอน อเซนตูนั่นหรอเออต้องเชียร์ยทนนี่ลีนี่เนี่แหละหมู่บ้านข้างหน้านี่แหละพี่น้องปีกายนี่เคยมาเปิดอยู่นี่นะห้าครั้งคนในพี่น้องนะประมาณนั่นแหละห้าหรือหกครั้งนี่ยแหละในปีเดียวนะปีนี้เป็นปีแรกหรือคลิปแรกที่สลีลงในซองสำหรับแต่ละปี thôi. bằng vâng, nòng thăng lăng là tem mất lời gần ngã tỉnh tèn này chút đẩy nó bạn này để mùa ban ba Hãy là mồ ban กำลังเขา่าในบล็อกอาจจะ้างในนี่แหละโอ้นี่ดิมีเต็นอยู่แม่แล้วแม่แล้วมาหอดแล้วมาหอดแล้วในวีโออาจจะสะท้อนแสงพี่น้องกะว่ามันมุงมันเป็นทั้งหน้าแสงแสงตะวันแสงอาทิตย์ นี่มาหอดบอดงานดองแล้วงานแตง่งาเท่าเอาเาสีตังจุดใดน้อตูบันนี่นี่แหละมาหอดแล้วาเท่าเดียเด๋ยวเดีย๋ยวเดี่ยวเซรีอันนั้นก่อนตอนนี้มาหอดแล้วก็ เครื่องเสียงอันเครื่องจักรในยังบอดับอยู่เลยพี่น,น้องเพราเรารถในมีปัญหาอยู่ตอนมาในการดับตลอดสังเกตจากในภาพในพี่น้องรถกัโอ้โห,หว่าเสียใจบายในได้นี่ม,มีแต่อาลงเครื่องเสียงแล้วบัดน,นี้นี่ละ่ะทีมงานพเพราะเงามาเมื่อนี้นี่โอ้สามสี่คนนะสี่คน อันนี้ก็เครื่องเล็กเครื่องยังต่างๆอันนแหละโมยครื่องไฟพี่น้องพอเบอร์เอ็มตู้ตูตต้นี่หลายหน่วยพี่น้องเด้วยที่อัปเดตเป็นขั้นตอนเอนเอสไลด์ลงตู้ก่อนเออเอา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 นี่แหละสถานที่จัดงานอาจ,จะภาพจะภาพไฟยงิงนี่คนเฮดบอลไทยฮูปยังต่างๆน,นั่นแหละนี่เออจะภาพ ไฟนี่ดดดดเดี๋ยวชเชลีไทยทำฮอตตอนกลางคืนมีการลำบงมีการพ่นใครกับงานจุดอื่นที่เชลี่เคยทายนะพี่น้องเนาะแต่จังอัปเดตเป็นขั้นตอนแต่ละอย่างอ่เผาบรูอีกจุดหนึ่งพี่น้องออสเตรเลียเนี่ยนะเอาลงเครื่องเสียงก่อนจังชเชลีไทยทำตอนนึงหมูกำลังเอาหลงอยู่ตอนนี้เป็นกำลังเอาหลงเสียตังตู้ตัง,งอะไรนั่นแหละกินงานนี่แหละ ทีมงานเครื่องเสียงทีมานน้ำกันเนาะงพอเท้าเน้องทีมงานเดินทางมาใต่บานได้นี่ได้แล้วก็มีพ่อใหญ่เพิ่นนะเจ้าของเครื่องเสียงนี่ฟังนี่ปู่เสืยร้ายนี่พี่น้องเนาะแล้วก็พอเท้าเพิ่นนี่ยล่ะ้วก็โมซาลีโคชก็ชมบ่เอาเอาเอาเออแต่ละปีเพิ่นก็ไปตลอดได้พี่น้องอ่านผู้คนได้ที่เคยเบิ่งในคลิป อาจจะเห็นเพื่อนในผ่านๆนในกล้องอยู่เพราะว่าเพื่อนเคยไปลายเทือกจะได้อืมนี่แหละอ่าเอาเอาเอาสลีนเนี่ยัดอันลงเครือ่อง,งเซียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ

ตัวนี้นักตัวนี้พอเบอร์เอ็มสามสี่เทนหนึ่งสองสามสี่เทนแทนหนึ่งประมาณสามสิบโลนี่ยแหละนี่ป่าเท่าสามสี่ 3, คนย่อนี่นะเพื่อสิลงมาตูอาอ้อ๋อเดียวสิถ่ายเป็นขั้นตอนขั้นตอนตั้งตูงต้เบร์ ตู้เบดดอก18 8หน่วยแล้วก็สิเอาเชือกมามัดใส่สิลิงมามัดบาดนี้นี่แหละตูเบดเดี๋ยวสิมัดตู้ใหญ่แล้วแล้วก็สิเอาขึ้นตู้เสียงกลางนี่สิเอาขึ้นตู้เสียงกลางเสียงกลางนี่1 2 3 4อ่า4หน่วยดอกอ่า4หน่วยหน่วยนึงมี2ดอกแล้วก็แลบแจอีก อกอยู่พี่อีกเก็กหนึ่งสองสามสี่ห้าฮะมังกระไลตูนี่กะนสามทางลินสามทางพี่น้องวันนี้แล้วมัดสายมัดเชือกแล้วก็สีได้อันนั้นพี่น้องกัดเกียมเอาขึ้นตูเชิงกลางตัดภาพมาจุดนี้พื้นที่สูงสลีขึ้นมายกแจ็คเสียงกลางเอาขึ้นยึดทิงแล้วก็เห็นมุมทางเทิงมุมกว้าง มุมกว้างในสถานที่สูงฝั่งทา้นงชาวสาวและก็แน้มเห็นรอบๆในหมู่บ้านเราจะต่อสายไฟตั้งๆพี่น้องอันนี้นะจุดสะานที่สูงอันนี้นะอเอาเดียวสิต่อไฟต่อนั่นก้อนพี่น้องเด้อเราจังอัปเดตต่อเนื่องลายยางมือนี้ให้เห็นประมาณนี้ในจุดจุดนี้ แล้วก็ยังสิถ่ายทําหลายๆจุดสําหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะอะอมัดตู้เอาขึ้นอ่าตู้เสียงกลางหรือว่าตู้เบสก็แล้วเลได้บัดน,นี้มีแต่ต่อเครื่องสายไฟแล้วก็เครื่องไฟมยกพาวเวอร์แอมอยู่ทางพุน่นเอาถ้ารุ่นตอนปล่อยสัญญาณเสียงอีกพี่น้องยังสิต่อสายไฟอยู่บดน,นี้เสียงกลางเสียงแลมครบแล้วบดน,นี้เอ้า รถติ๊ต็อกอีเทนเอิ่นมาเอาลงน้ำเคงกำลังผลเครื่องผลข้องเขาสู้บ่อนงานละมงมะเร็งลากหลายเครื่องคลองที่เพิ่นกัดเกี้ยมอันนี้ก็ดึงสายไฟต่างๆทางเครื่องเสียงกำลังต่อไฟทางน้ำเคงโอ้เบียร์เบียเบียอันนี้คนซื้อเบียร์ซื้ออันนั้นพร้อม เป็นเบียร์เวียดนามวะนี่น่าจะแม่นเลยพี่น้องเบียร์เวียดนามอ๋ออบันนี้เอาลงทางน้ำแข็งป่ากันเห็ดหลายๆอย่างกันตอนพี่น้องเฮ้ยมือแรงก็จะมีการนั่งโต๊ะนั่งเต้นท์ยืนนี่แหละงานดองบันบ้านอ่างานดองในหมู่บ้านนี่ฉลีก็เคยเห็นมาเคยเห็ดแบบนี้แหละอ่นี่ กะพากันลินมนชื่นไปตามพิธีของชาวบ้านอันนี้กะโตะตั้งกำลังขายเครื่องต่างๆได้อันนี้กะเออน่าจะเหม็นผู้สาวบ่หน่โอ้ขายเครื่องมอเมล็ดบ้าหน่บ่เนาะโอ้ขายเครื่องมอเมลอแเงอันนี่เอ้าเอาเอาดีคือกันอขายข้าวหนมข้าวต้มมาแหละเด็กน้อยน,อน,อน้องๆนี่ก็อีกโต๊ะนึงเมลอแเงี้งนน่าจะมาเต็มหมู่บ้าตัวนิุดนี้ เดียวสิต่อเครื่องไฟต่างๆอันต่อไฟต่อนั่นแหละกะในเฮือนของเจ้าวสาวแตมีหลายๆอย่างนะพุนเห็ดในตอนนี้อันนี้ก็ต่อเครื่องไฟนี่ได้ทีมงานพอเท่าดึงสายไฟเฮาฮอชัยแล้วฮะสายไฟเฮาฮอชัยแล้วดึงมดมืดแหละมดแล้วบ่โอ้เอาเอาเขาบันเอาทีมงานดึงสายไฟว่าสันแล้วแล้วนี่แหละนี่พอสายไฟนี่พอเท่า นี í, ộc, p, à à, ô, c, ่ตัวใดบวกตัวใดลบบัดนี่เอาๆพี่น้องเฉลี่ยอนุญาตต่อสายไฟก่อนยังแต่ใส่ดอกอืมยังแต่ใส่ดอกบ่เท่าเอาเาทางนี้้เขอข้านําใหทีมงานพวกเฮากินและนี่พี่น้องเอ้ยนี่ปูาาทางไฟยิงแลเพิ่นตอนทําอาหารบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังนี่ชิ้นชิ้นหมูบ่ชิ้นชิ้นหัวบ่กินหเนาะโดยๆๆ คนเหยะอาหารหลังจากที่พวกเขาต่อเครื่องเสียงกําลังเชียต่อไฟอันนี้นะคนมูเชลีต่อไฟอยู่ทางนั้นใสยตูต้ต่งตงตงางๆใสยดอกไฟไฟ้าก็ต่อแล้วมันแล้วอันนี้ก็มีแต่กินมาเนี่ยกินน้องอขั้นตอนหลายๆอย่า,ยยางมาเด้อพอเท่าเด้อม <c oughs> าใหญมากินเลยจะเผาเลยสิ้น หมูวววยชินมัววัวเนาะงัวชุดบึ่งบึ่งลานทามนะพเพราเคยทางใดนะพเพราเคยอยู่บ้านใดเคยนี่เออโดยโดยคนโรงพยานนี่เออเคยกับบ้านเดียวกันโอ้เอาบ้านเดียวกันเพิ่นอยู่ไทยสิบชาติสิบเพชรชาวพี่ เพิ่นไป็ำงานอยู่ไทยไปเจอกันอยู่ไทยเนาะเพิ่นนี่บด้ไตผู้หญิงนี่ผู้หญิงบได้ไปเนาะลานอยอยู่ว่าฒถาปูว่าเนาะเด้อเด้อเด้องัเนะแตงหีแต่งคองกับบานเ้าก็กินงัวกินนันนั้นเนาะงวจักโตว่าเท่างงังเขากินทั้งมดอาจจะโตหีดคองกินจตัมือื้อวมื้อขอันนม้กินเมื้อควับแ้ขวบ้ข้บมขวบ้อบร้อขแล้วบ สามสิบสามสิบสี่ล้านสามสิบสี่ล้านคารองนะเงินกีบเนาะเงินเจียเอาเขอบใจนะพ่อเท้าเด้อเออเอาๆอล้านไปต่อไฟก่อนเด้อด้วยด้วยเออพ่อเท้าเบิ่งงี้ยนั่นแหละเออพี่น้องสามสิบล้านกีบพ่อเท้าเอาเาสามสิบสี่อ่าทางนี้ก็ต่อไฟอันนี้นะอืมนี่แหละเครื่องไฟเอาไฟบ้านก็คือ ไฟบ้านนะปกติก็อยู่ในสองร้อยเซาสองร้อยยี่สิบประมาณนั่นแ,แหละส่วนไล่เห็นลายลายหมู่บ้านอยู่อันนี้ทั้งนี้กระตตั้งเกียยวมบประทานอาหารในอตอนที่แขกมาห่วมมันในง,งานกับเขานั่งใน,นนี่แหละพักกรหนังในนี่แหละ่วนบรรยากาศในหมู่บ้านกับพ,พุ่นแหละพี่น้องบานใกล้อันบานกว้างบานใหญ่ด้นี่เด้อ่ามุมอมองแต่ละจุดแต่ละบอลใน,นกาสลีจะอยากไปถ่ายอยู่แต่ว่ามันอ่า มันโบมีเวลานี่เขามาขายเรืองอันนี้ว่าเฮยคนก็ขุดบ,อบ่อนยบาผูกลักผูดใส่ไฟฟ้าในยามกลางคืนถารุ่นเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพไปเรื่อยๆถ้าหอดขั้นตอนเปิดเพลงเรซะลีะน่าจะถทายทําบได้มันจะมีเสียงเพลงขึ้นมาเสียงเพลงขึ้นมาแล้วอาจจะอันนั้นได้นี่นมาเบิ่งฝังนี้บนขายยังอันนี้ขายยังแน่เอ้ย มีบอลเดียวนี่ยเบาขายยังแน่อันนี้สบายดีเด้อข้าวปุ่นเนาะโอ้ข้าวปุ่นลูกศรเนาะกลางคืนก็ขายอยู่นี่เนาะเออเหิอนอยู่นี่ขายอยู่นี่พอดีเลยพี่อนเอ้าเอาเอาซันอืมคิดว่าขายอันอื่นน้ำเอ้าขอบใจเด้อชัดเด้อขาอยู่พี่เอาเอ้า <c oughs> เอาเอา,เอา,เอาขายข้าวปุ่นจุดนั้นนี่แหละบรรยากาศในเฮือนของเจ้าวสาวเพื่เจ้าวฟ้าไฟยิง อยู่ลังนี้แหละพี่น้องข้างในเฮือนในถังเฮือนมก็เห็ดอยู่เห็ดกินอยู่ตอนนี้หลายๆอย่างเลยจะฝาไฟยิงไฟสายอันนี้บอลพิ่นตกแต่งไหวถ่ายรูปต่างๆเลยตัวนี้ปลาุกนี่เพิ่นตกแต่งไหนเนาะอันนี้ก็เคยคือกันเนาะเคยเก่าบ่เคยไหมอยู่เนาะ เออส่วงปีกายจักปีเลยจะเอาอันนี้2องโอ้เมื่อเมื่อก่อนนะเพิ่นไดสีเคยมาเปิดเปิดตู้อยู่อ่านเพิ่นเพิ่นก็เคยเอาในเงือนลังนี่อ่าก็เป็นอีเคยคนหนึ่งอันนี้ก็เดินทางไม่แต่เจ้าของอันเครื่องเสียงคือกันเพิ่นก็บอ่าบ้านเพิ่นก็ชุดเหล็บ้านเจ้าของเครื่องเสียงบ้านบ่วงอันนี้นี่ทางเรือนครัวอันเจ้าภาพไฟยิงเพิ่นก็เฮ็ดดูเห็ดกินได้เพิ่นเห็ดดูเห็ดกินอาหารดู่น่อเออกระทึอกยืนนีฟ้าเคยเคยเคย ไปาจะบิ่งก็เห็ดกินโอ้จะเป็นลูกเคยจะไปชงไข่เด้เด้ <c oughs> อเอ๊ะเขากำลังเห็ดกินเนาะเอออันนี้อันนี้เป็นบอนเห็ดกินเนาะอโอ้คันคันเขาขาโง่ขาคาวคายนะเขาเห็ดกินอยู่จุดนี้แหละผลผลเห็ดขึน้นมาในโดยมีงานแต่งเลยผลเห็ดขึน้นมาในแบบนี้ผลจะเห็ดกินในถึงนี่ผลจะเอาไมา้ธรรมชาติมาตัดตัดแล้วก็มาเห็ดในจุดนี้ตอนเศร้ามาออื่นผลเห็ดตั้งแต่เสาๆนะจุดนี้เลย โอ้พ oh, <c ười> no. ี่น้องเลยฟังนี้เพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินอยู่นีะป้าปลาขั้วไม่ขั้วคนเอาเอาเขื่อนไผ่เขื่อนขั้วปลาแซลม์เอาเอาเอาลงไปก่อนป่ะดิเอ้ลงไปก่อนลงไปก่อนไปนี่แหละบรรยากาศพี่น้องงานแต่งเขื่อนของไฟยิงกะฟาดไฟยิงถังน้ำคอนน้ำแข็งอันนี้กับเพิ่นห้ามน้ำแข็งเมื่อกี้แหละนี่ เขาไว้กินในตอนกลางคืนพวกนี้น้ำแข็งลหลายอย่างงานแต่งงานงานแรกของหมู่บ้านแล้วก็งานแรกของทีมงานของอสลีแล้วก็ทีมงานที่พวกเหาเดินทางนํากันเมื่อนี้เป็นงานแรกโอ้เบิ้งคิดถามเบิ้งคนหูจักในหมู่บ้านเนื้อเสี้ยวงานแรกของหมู่บ้านบ่แม่เลยโอ้ที่แรกเนย ครั้งแรกเลยเนาะหลังจากที่ตั้งแต่ปีกายเน้อไอ้เนาะโอ้ด้วยดยโอเคบานเองโอ้โหงานแรกว่าสันเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็อยู่บ้านเดียวกันเจ้าบ่าวบานใหญ่บ้านใหญ่เนาะแต่ว่ากับ้านพรคือึ้นกันโอ้ตัวนี้บ้านย่อยบ้านน้อยตัวนี้นะเพิ่นสร้างเพื่อนโอ้เพิ่นสร้างเพื่อนอยู่พี่แล้วโอ้เพื่อนเพิ่นนะทางหลังนั่นเนาะโอ้ตัวนั้นเลยวสันเอาเอาเอา โอ้อายคนนึงที่ฮูจักในหมบา <c oughs> นเนอะคืออายอันแหละคือชลีกอฮูจักเพื่อนอยู่แต่ามาเปิดตู้สุดก่อนก็เห็นนายเพื่อนได้โอ้เพื่อนก็ตอนรับอย่างดีอาหารก็นั่นแหละฟังพุ่นก็อาหารสวยงามเอ,อ้พี่อ้องถ้ารุ่นมะแรงเขาพรอน้อยเนาะมะแรงก็พรอนระบงอยู่จุดนี้แหละเขาอ,ออกพรอนเนาะจัดรอบต่างๆโอ้อยากเห็นงานลำบงอีกครั้งนึง ตามผิดข้องประเพณีแล้วท,ทุกทุกหมู่บ้านนะมีงานแต่งต้องมีการพรต้องมีอันขอศกเอิญเจ้าสาวเจ้าบ่าวยังต่างๆเนาะแล้วก็พรลำบงเอ้าเอาเอ้าเราลุ้นนำกันพี่น้องเอา้าขอบใจหลายๆบ้านนี้เด้อไอเด้ออาสีพยาายมเก็บภาพพี่น้องเป็นขั้นตอนแต่ละยอย่างอ,อ่าก่อนอื่นก็กินข้าวก่อนไปนี้กินข้าวนี่นี่มันต่อไฟเขาแล้วบ้านนี้ปล่อยสัญญาณเครื่องเสียงอาปล่อยเสียงขึ้นมา